สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายมงอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิพามากินหยังแหน่ยาย ปิ้งปลา ก้อยปลาขาวนาใส่บักกอก หมกปลาขาวนาน้อย กับผักกระถิน ได้ปลามาใหม่ๆ พี่น้อง อันนี้เป็นก้อยปลาขาวนาตัวน้อยๆ แล้วมาขัว ขัวเกล็ด ขัวเกล็ดแผ่ท้อง แล้วก็ไปลวกน้ำร้อน แล้วมาตำใส่มะกอก ผักหอม ข้าวคั่ว กินแซ่บๆ กับผักกระถินแก่ ยามมื้อเช้า กับปิ้งปลาฮ้อนๆ ปิ้งปลารด ปิ้งปลาขาวน้อย แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อ กับข้าวเช้าพี่น้อง กับหมกปลา ปิ้งปลา มีแต่ปลาล้วนๆ พี่น้องมื้อนี้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก้อยปลาขาว ยายนั่งกินแซ่บๆ คนเดียวเลย บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง รอบบ้านยายมง แดดกำลังออก มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
ปรุงมาเหมือนโดโด้ไว้
ส้มงัวก็มีพี่น้อง แตงโมก็มี มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ คลิปนี้ยายมงกะขอถ่ายคลิปสั้นๆ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ